เสียงจานกระทบกันดังแคล่ง พร้อมกับเสียงตวาดหยาบคายที่คุ้นเคยจนชินชาของชาวชุมชนริมคลองแสนแสบ ปลุกมีนาให้ตื่นจากภวังค์ ความคิดเรื่องค่าเช่าแผงที่ค้างจ่ายมาสองเดือนหญิงสาวรูปร่างเล็กแต่แววตาคมกล้าเงยหน้าจากเขียงหมูที่กำลังสับเสียงดังชับ มองไปยังต้นเสียงร่างท้วมใหญ่ในเครื่องแบบสีกากีที่คับแน่น จนเห็นรอยปริของพุงยื่นยื่น กำลังยืนเท้าสะเอวตวาดป้าสมนแม่ค้าขายข้าวแกงฝั่งตรงข้ามแสงแดดยามสายส่องกระทบเหงื่อที่ซึมตามไรผม และคอเสื้อของจ่าสิบเอกเชเอชัยชาศรีมงคลหรือ จ่าเฉยที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากใบหน้าบึ้งตึงดวงตาเล็กหยีมองป้าสมระยังเหยียดยามราวกับเป็นหนอนแมง เมื่อไหร่จะจ่าย นี่มันสิ้นเดือนแล้วนะ โว้ย หรือจะให้กูรื้อแผงมึงทิ้งซะเดี๋ยวนี้ เสียงแหบห้าวของจ่าเฉยดังลั่นตลาดป้าสมยกมือไว้ปกปกหน้าซีดเผือด ใจเย็นดินก่อนจ้าขอผลัดไปอีกวันสองวันได้ไหมจ๊ะ ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลย กูไม่สน กฎก็คือกฎ พวกมึงมันพวกชอบเอาเปรียบจ่าเฉยตวาดกลับมือหนาปัดถาดกับข้าวของเป้าสมหล่นกระจายเกลื่อนพื้น มีนามองค์ภาพนั่นด้วยหัวใจที่บีบรัดความโกรธแค้นพุ่งขึ้นมาจุกอกจนแทบหายใจไม่ออก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเห็นภาพแบบนี้ มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของคนในชุมชนแห่งนี้ ชุมชนที่ถูกลืมและถูกกดขี่ข่มเหงจากเจ้าหน้าที่รัฐที่ควรจะปกป้องพวกเขา แม่ของมีนาที่กำลังทอดปลาทูอยู่ในกระทะหันมาสบตา มีนาแวบหนึ่งแววตาของแม่เต็มไปด้วยความอ่อนล้าและจำยอมแม่กระซิบเสียงเบา อย่าไปยุ่งเลยลูกเดี๋ยวจะเดือดร้อน มีนากลืนก้อนความขมขื่นลงคอ เธอรู้ดีว่าแม่พูดถูกการต่อกรกับจ่าเฉย ไม่ต่างอะไรกับการเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง แต่รอยแผนเป็นเล็กๆที่คิ้วซ้ายของเธอ ซึ่งได้มาจากการถูกลูกน้องจ่าเฉยผลักล้มหัวแตกเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่เธอพยายามจะช่วยพ่อค้าขายผลไม้คนหนึ่งมันคอยย้ำเตือนเธอเสมอถึงความยุติธรรมที่กัดกินชุมชนแห่งนี้ เสียงจ่าเฉยยังคงดังหวกเวกตามมาด้วย เสียงหัวเราะเยาะเย้ยของลูกน้องอีกสองคน ที่ยืนคุมเชิงอยู่ไม่ไกล มีนากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อเธอหลับตาลงพยายามข่มความโกรธในหัวของเธอ มีแต่คำถามว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่กัน ที่พวกเขาจะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้เสียที คลองแสนแสบ ยังคงส่งกลิ่นอับชื้นลอยมาตามลมเสียงจอแจจากตลาดเช้ายังคงดำเนินต่อไป แต่สำหรับมีนาแล้วเสียงเหล่านั้นมันถูกกลบด้วยเสียงตวาดของจ่าเฉย และภาพความหวาดกลัวในแววตาของป้าสมรนี้ก็ไปเป็นอีกวันที่เธอต้องเริ่มต้นด้วยความรู้สึกขมขื่นและไร้พลัง แต่ลึกในในใจ หญิงสาวรู้ดีว่าสักวันหนึ่งเธอจะต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เมื่อจ่าเฉยและลูกน้องเดินจากไป พร้อมกับค่าดูแลที่รีดไถมาจากป้าสมรและร้านค้าอื่นๆ จนพอใจแล้ว ตลาดก็กลับสู่ความเงียบงัน ชั่วขณะ ชาวบ้านต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาดังๆ มีนาเดินไปช่วยป้าสมรเก็บกวาดเศษอาหารที่กระจายเกลื่อนพื้น ป้าสมรมองเธอด้วยแววตาขอบคุณปนและเหี่ยใจ ขอบใจมากนะ มีนาป้าไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ ไม่เป็นไรจ้ะป้า มีนาตอบเสียงเรียบแต่ในใจกลับร้อนรุ่ม พวกเราต้องทนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนกัน ลุงบุญมาเจ้าของร้านชำเก่าแก่ที่ตั้งอยู่หัวมุมตลาด เดินเข้ามาสมทบสีหน้าของลุงบุญมาเต็มไปด้วยความกังวล ไอ้จ่าเฉย มันยิ่งได้ใจใหญ่แล้วนะ นับวันยิ่งหนักคอขึ้นทุกที่ ลุงบุญมาเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพ ร้านชำของแกเป็นเหมือนศูนย์รวมข่าวสาร และที่พึ่งทางใจของคนในชุมชน แกเห็นการกระทำของจ้าเฉยมาโดยตลอด แต่ก็ทำได้เพียงถอนหายใจ เพราะรู้ดีว่าอำนาจของจ้าเฉยนั้นหยั่งรากลึกเกินกว่าที่ชาวบ้านธรรมดาจะต่อกรได้ แล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะลุง สมศักดิ์หรือศักดิ์ชายหนุ่มวัยไล่เลี่ยกับมีนาที่ยืนฟังอยู่ใกล้เทพูดขึ้นอย่างหัวเสีย ศักดิ์เป็นคนเลือดร้อน ทนเห็นความไม่เป็นธรรมไม่ค่อยได้ แต่ก็มักจะถูกเพื่อนฝูงห้ามปรามปราเพราะกลัวจะเดือดร้อน ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง มันก็กดหัวเราอยู่อย่างนี้แหละ อืม ใจเย็นก่อนไอ้ศักดิน ลุงบุญมาปาม เรื่องแบบนี้มันต้องใช้ความคิด ไม่ใช่ใช้แต่กำลัง มีนาฟังบทสนทนานั้นเงียบเดียนในหัวของเธอ เริ่มมีแผนการบางอย่างผุดขึ้นมา มันอาจจะเสี่ยง อาจจะอันตราย แต่ถ้าไม่ลองดูสักตั้ง เธอคงต้องทนอยู่ในสภาพแบบนี้ ไปจนตายแววตาของหญิงสาวชายประกายมุ่งมั่นขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เย็นวันนั้นหลังจากช่วยแม่เก็บร้านแล้วมีนาไม่ได้กลับบ้านทันที เธอยังคงนั่งอยู่ที่แคร่ไม้เก่าหนาหน้าร้านมองออกไปยังผืนน้ำสีคล้ำของคลองแสนแสบ ที่สะท้อนแสงไฟจากบ้านเรือนฝั่งตรงข้ามในมือของเธอกำโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าไว้แน่น ความคิดเรื่องการรวมหลักฐานการกระทำผิดของจ่าเฉยวนเวียนอยู่ในหัวตลอดทั้งวัน เธอรู้ว่ามันไม่ง่ายจ่าเชย ไม่ใช่คนโง่ เขามีเส้นสายและลูกน้องคอยเป็นหูเป็นตา แต่ถ้ามีหลักฐานมัดตัวแน่นพอ บางทีอาจจะมีใครสักคนที่กล้าพอจะจัดการกับเขาได้ เสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาใกล้ทำให้มีนาหลุดจากภวังค์ศักดิ์ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สีหน้ายังคงมีแววหงุดหงิด ยังไม่กลับบ้านอีกหรอวะ ศักดิ์ถาม กำลังคิดอะไรเพ่นชินนะ มีนาตอบเลียงเง คิดเรื่องไอ้จ้าเชยนะสิ ศักดิ์พูดเหมือนอ่านใจเธอออก ใจเย็นเด่นก่อนไอ้ศักดิ์ ลุงบุญมาปาม เรื่องแบบนี้มันต้องใช้ความคิด ไม่ใช่ใช้แต่กำลัง มีนาฟังบทสนทนานั้นเงียนในหัวของเธอ เริ่มมีแผนการบางอย่างผุดขึ้นมา มันอาจจะเสี่ยง อาจจะอันตราย แต่ถ้าไม่ลองดูสักตั้ง เธอก็ต้องทนอยู่ในสภาพแบบนี้ ไปจนตายแววตาของหญิงสาวฉายประกายมุ่งมั่นขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เย็นวันนั้นหลังจากช่วยแม่เก็บร้านแล้ว มีนาไม่ได้กลับบ้านทันที เธอยังคงนั่งอยู่ที่แคร่ไม้เก่า หน้าร้าน กูก็คิดเหมือนกัน แม่งทนไม่ไหวแล้วจริงๆ มีนามองหน้าศักดิ์แววตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความอัดอั้นตันใจไม่ต่างจากเธอ แล้วมึงจะทำยังไง ศักดิ์เงียบไปครู่หนึ่ง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามึงมีแผนอะไร บอกกูได้นะเว้ย กูพร้อมลุย คำพูดของศักดิ์ทำให้มีนารู้สึกใจชื้นขึ้นมาอย่างน้อย ก็มีคนหนึ่งที่คิดเหมือนเธอ กูมีแผน แต่ แต่อะไร มันอันตรายนะศักดิ์นี่ ถ้าพลาดขึ้นมาอาจจะเดือดร้อนกันหมด มีนาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ศักดิ์หัวเราะหึก กลัวเดือดร้อนก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ชาตินี้อยู่ให้มันกดหัวไปวันแบบนี้แหละดีแล้ว คำพูดประชดประชันของศักดิ์เหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้มีนาตัดสินใจได้ในที่สุด กูจะลองดู กูจะห่างจัดการกับไอ้จ่าเชยให้ได้ คืนนั้นมีนาแทบไม่ได้นอน เธอนั่งคิดวางแผนการต่างๆในหัวสมองของเธอ ทำงานอย่างหนักเพื่อหาช่องทางที่จะเข้าถึงหลักฐาน โดยที่จ่าเชยไม่ระแคะระคาย มันเป็นภารกิจที่ยากและเสี่ยงอันตราย แต่เมื่อนึกถึงใบหน้าของป้าสมนที่ถูกรังแกนึกถึงความสิ้นหวังของแม่ และรอยแผลเป็นบนคิ้วของตัวเอง ความกลัวก็ค่อยไล่เลื่อนหายไป เหลือเพียงความมุ่งมั่นที่แรงกล้าวันรุ่งขึ้น มีนาเริ่มปฏิบัติการตามแผนที่วางไว้ เธอทำทีเป็นขายของตามปกติ แต่สายตาคอยสอดส่องพฤติกรรมของจ้าเชย และลูกน้องอย่างระมัดระวัง เธอพยายามหาจังหวะที่จะบันทึกภาพหรือเสียงการรีดไถ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจ้าเชยมักจะมีลูกน้องคอยระวังหลังอยู่เสมอหลายวันผ่านไป โดยที่ยังไม่มีความคืบหน้า มีนาเริ่มรู้สึกท้อแท้ แต่เธอก็พยายามปลุกใจตัวเองอยู่เสมอ มันอันตรายนะศักดิ์ถ้าพลาดขึ้นมาอาจจะเดือดร้อนกันหมด มีนาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ศักดิ์หัวเราะขึ้นอีก กลัวเดือดร้อนก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ชาตินี้อยู่ให้มันกดหัวไปวันตันแบบนี้แหละดีแล้ว คำพูดประชดประชันของศักดิ์เหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้มีนาตัดสินใจได้ในที่สุด กูจะลองดู กูจะหาทางจัดการกับไอ้จ่าเฉยให้ได้ คืนนั้นมีนาแทบไม่ได้นอน เธอนั่งคิดวางแผนการต่างๆในหัวสมองของเธอ ทำงานอย่างหนักเพื่อหาช่องทางที่จะเข้าถึงหลักฐาน โดยที่จ่าเฉยไม่ระแคะระคาย มันเป็นภารกิจที่ยากและเสี่ยงอันตราย แต่เมื่อนึกถึงใบหน้าของป้าสมอนที่ถูกรังแกนึกถึงความสิ้นหวังของแม่ และรอยแผลเป็นบนคิ้วของตัวเอง ความกลัวก็ค่อยเลือนหายไป เหลือเพียงความมุ่งมั่นที่แรงกล้าวันรุ่งขึ้น ศักดิ์คอยให้กำลังใจและอาสาเป็นคนดูต้นทาง ให้บางครั้งลุงบุญแม้จะไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ก็คอยส่งข้าวส่งน้ำให้มีนาเสมอ เป็นการสนับสนุนในแบบของคนแก่ จนกระทั่งวันหนึ่ง โอกาสก็มาถึง โดยไม่คาดฝัน ขณะที่จ่าเฉยกำลังข่มขู่เรียกเงินจากพ่อค้าเขียงหมูคนหนึ่งในตลาดมีนา ซึ่งแอบอยู่หลังแผงขายผักใกล้ๆเจดีย์เห็นว่าลูกน้องของจ่าเฉยกำลังวุ่นอยู่กับการเก็บเงินจากร้านอื่น เธอจึงรีบยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแอบบันทึกวิดีโออย่างรวดเร็ว หัวใจของเต้นระรัว เต้นรัว ด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว คลิปวิดีโอนั้นสั้นมากเพียงไม่ถึงนาที และภาพก็สั่นไหวไปบ้าง แต่ก็สามารถจับจับภาพใบหน้าของจ่าเฉย ขณะกำลังรับเงินและพูดจาข่มขู่ได้อย่างชัดเจน นี่คือหลักฐานเงินชิ้นแรกที่เธอได้มา มันอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะเอาผิดจ่าเฉยได้ แต่มันก็เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ มีนารู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เธอนำคลิปนั้นไปให้ศักดีและลุงบุญมาดูทั้งคู่ ต่างก็ตื่นเต้นและดีใจไม่แพ้เธอ สุดยอดเลยวะมีนา ศักดิ์ชมอย่างตื่นเต้น แบบนี้แหละที่เราต้องการ ลุงบุญมาพยักหน้าเห็นด้วย แต่ก็ยังคงมีสีหน้าเป็นกังวล แต่ต้องระวังให้มากนะ อย่าให้มันรู้ตัวเด็ดขาด ไม่งั้นจะแย่กันหมด คำเตือนของลุงบุญมาทำให้มีนากลับมาสู่ความเป็นจริงอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยอันตราย แต่เธอก็จะไม่ยอมถอยการต่อสู้ครั้งนี้ มันไม่ใช่เพื่อตัวเธอคนเดียวอีกต่อไป แล้ว แต่มันคือการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและความอยู่รอดของคนทั้งชุมชน ข่าวเรื่องที่ลุงบุญมาถูกจ่าเฉยรีดไถจนล้มป่วย แพร่สะพัดไปทั่วชุมชนอย่างรวดเร็ว แม้ทุกคนจะรู้ดีถึงความโหดร้ายของจ่าเฉย แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความอดทนของชาวบ้านหลายคนขาดสะบั้น จากที่เคยแต้มหน้ารับชะตากรรม เริ่มมีเสียงกระซิบกระซาบถึงความไม่พอใจดังขึ้นเรื่อยๆมีนาเห็นว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะรวบรวมพลังจากชาวบ้าน เธอเริ่มพูดคุยกับคนที่เทไว้ใจทีละคนสองคน เล่าถึงแผนการที่เธอวางไว้ และให้พวกเขาดูคลิปหลักฐานที่เธอถ่ายมาได้ บางคนยังลังเลและหวาดกลัว แต่หลายคนก็เริ่มเห็นด้วย และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือร้านชำของลุงบุญมากลายเป็นศูนย์บัญชาการลับ ของพวกเขาไปโดยปริยายทุกเย็นหลังเลิกงาน มีนาศักดิ์และชาวบ้านอีกสองสามคนจะมานั่งล้อมวงปรึกษาหารือกันวางแผนการเก็บรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม และหาช่องทางที่จะนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อหน่วยงานที่สามารถให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาได้ การเคลื่อนไหวของมีนาและพวกพ้องไม่ได้รอดพ้นสายตาของจ่าเฉยไปไอไปได้ เขามีสายคอยรายงานความเคลื่อนไหวในชุมชนอยู่เสมอ เมื่อรู้ว่ามีคนกำลังคิดจะลองดีกับตนจ่าเฉย ก็เริ่มตอบโต้คืนหนึ่ง ขณะที่แม่ของมีนากำลังจะปิดร้าน มีชายฉกรรจ์สองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน แล้วโยนถุงใส่หมาตายเข้ามาในร้าน พร้อมกับตะโกนข่มขู่เสียงดัง ถ้าไม่อยากเดือดร้อนไปมากกว่านี้ ก็หุบปากซะ แม่ของมีนาตกใจจนแทบสิ้นสติ มีนาก็อดแม่ไว้แน่ แนนพยายามปลอบโยนแต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น นี่คือวิธีการสกปรกที่จ่าเฉย ใช้เพื่อข่มขู่คนที่คิดจะต่อต้านเขา เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านหลายคนที่เคยคิดจะเข้าร่วมกับมีนา เริ่มลังเลและถอดใจไปบ้าง แต่สำหรับมีนาแล้ว มันกลับยิ่งทำให้เธอมีความมุ่งมั่นมากขึ้น เธอจะไม่ยอมให้การข่มขู่แบบนี้มาหยุดยั้งเธอได้ พวกมันคิดว่าทำแบบนี้แล้วเราจะกลัวเหรอ มีนาพูดกับศักดิ์และลุงบุญมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว มันยิ่งทำให้กูแน่ใจว่า สิ่งที่พวกเราทำมันถูกต้องแล้ว ศักดินพยักหน้าเห็นด้วย แววตาของเขาเต็มไปด้วยความกรุนโกรธ กูจะไม่ยอมให้พวกมันมารังแกพวกเราฝ่ายเดียวแน่ ลุงบุญมามองหน้าคนหนุ่มสาวทั้งสองด้วยความเป็นห่วง แต่ก็อดภูมิใจในความกล้าหาญของพวกเขาไม่ได้ ลุงจะช่วยพวกเธอเท่าที่ทำได้ แต่อย่าประมาทเด็ดขาดนะ ไอ้จ้าเฉย มันเหี้ยมกว่าที่เราคิด การคุกคามของจ้าเฉยยังคงดำเนินต่อไป มีการส่งคนมาป่วนร้านค้าของชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือกับมีนา มีการปล่อยข่าวลือใส่ร้ายมีนาต่างๆนานา เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของเธอ แต่มีนาก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ต่อไป แม่ของมีนาตกใจจนแทบสิ้นสติ มีนากอดแม่ไว้แน่น พยายามปลอบโยนแต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้น นี่คือวิธีการสกปรกที่จ่าเฉยใช้เพื่อข่มขู่คนที่คิดจะต่อต้านเขา เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านหลายคนที่เคยคิดจะเข้าร่วมกับมีนาเริ่มลังเลและถอดใจไปบ้าง แต่สำหรับมีนาแล้วมันกลับยิ่งทำให้เธอมีความมุ่งมั่นมากขึ้น เธอจะไม่ยอมให้การข่มขู่แบบนี้มาหยุดยั้งเธอได้ พวกมันคิดว่าทำแบบนี้แล้วเราจะกลัวเหรอ โดยมีศักดิ์และชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวเธอคอยเป็นกำลังสำคัญ พวกเขาเปลี่ยนแผนการรวบรวมหลักฐานให้รัดกุมมากขึ้น มีการติดตั้งกล้องแอบถ่ายขนาดเล็กในที่จ่าเฉย มักจะมาเก็บส่วย มีการบันทึกเสียง การสนทนาข่มขู่ และรวบรวมคำให้การจากเหยื่อรายอื่น ที่เคยถูกจ่าเฉยรังแก หลักฐานเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ปัญหาคือจะนำหลักฐานเหล่านี้ไปให้ใครถึงจะปลอดภัยและและได้รับความเป็นธรรม พวกเขารู้ดีว่าอิทธิพลของจ่าเฉยนั้นกว้างขวาง การจะร้องเรียนผ่านช่องทางปกติ อาจจะไม่เป็นผลจนกระทั่งวันหนึ่ง ลุงบุญมานึกขึ้นได้ว่าหลานชายของเพื่อนสนิทคนหนึ่งทำงานเป็นนักข่าวสายอาชญากรรม อยู่ที่สำนักข่าวแห่งหนึ่ง ลุงบุญ มาจึงตัดสินใจติดต่อขอความช่วย เหลือการนัดพบกับนักข่าวเป็นไปด้วยความลับสุดยอด มีนาและลุงบุญมานำหลักฐานทั้งหมดที่มีไปมอบให้นักข่าวคนนั้น เขารับปากว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด และถ้าหากหลักฐานมีน้ำหนักเพียงพอเขาก็จะนำเรื่องนี้มาเปิดโปงต่อสาธารณชน ความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของมีนาและชาวบ้านอีกครั้ง พวกเขาเฝ้ารอคอยด้วยความหวัง และคนความหวาดกลัว ไม่รู้ว่าชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้ก็คือจ่าเฉยเองก็เริ่มระแคะระคายถึงการเคลื่อนไหวครั้งนี้แล้ว และเขาก็กำลังวางแผนที่จะจัดการกับพวกหนอนบ่อนไส้ในชุมชนของเขาให้สิ้นซากเช่นกัน หลายวันผ่านไปอย่างเชื่องช้าและเต็มไปด้วยความตึงเครียด มีนาและพวกพ้องพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่ในใจก็คอยระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลา พวกเขารู้ว่าจ่าเฉยกำลังจับตามองอยู่ และพร้อมที่จะตอบโต้ได้ทุกเมื่อ นักข่าวที่ได้รับหลักฐานไปก็เริ่มดำเนินการสืบสวนอย่างลับๆนะเขาพบว่าจ่าเฉยไม่ได้เป็นเพียงตำรวจชั้นผู้น้อยที่รีดไถชาวบ้านธรรมดาเท่านั้น แต่ยังมีส่วนพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายอีกหลายอย่างในพื้นที่ และมีผู้มีอิทธิพลบางคนคอยให้การหนุนหลังอยู่ยิ่งสืบลึก นักข่าวก็ยิ่งพบว่า เรื่องนี้มันซับซ้อนและอันตรายกว่าที่คิดไว้ตอนแรก แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเปิดโปงความจริงเรื่องนี้ให้ให้ได้เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกกดขี่และเพื่อทำหน้าที่ของสื่อมวลชนอย่างเต็มที่ ในที่สุด วันที่นักข่าวจะตีแผ่เรื่องราวของจ่าเฉยก็มาถึงเขา โทรศัพท์มาแจ้งให้มีนะลุงบุญมาทราบล่วงหน้า เพื่อให้พวกเขาเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะตามมาคืนนั้น ชุมชนริมคลองแสนแสบเงียบสงัดผิดปกติ ชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างเก็บตัวอยู่ในบ้านด้วยความหวาดหวั่น มีเพียงแสงไฟสลัวจากร้านชำของลุงบุญมาที่ยังคงเปิดอยู่ มีนาซักและชาวบ้านอีกสองสามคนนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ที่นั่น ต่างคนต่างเงียบงัน ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเสียงหมาดังขึ้นจากต้นซอยปลุกให้ทุกคนสะดุ้งเฮือก มีนาใจหายวาบ เธอรู้ได้ในทันทีว่ามันคือสัญญาณอันตรายไม่นานนัก รถกระบะตำรวจสองคันก็แล่นเข้ามาในซอยแคบๆของชุมชน พร้อมกับชายฉกรรจ์ในชุดนอกเครื่องแบบอีกหลายคนที่ตามมาสมทบจ่าเฉย ก้าวลงมาจากรถแรกในหน้าของเขาบึ้งตึงน่ากลัวกว่าทุกครั้ง ดวงตาเล็กหยี่จ้องเขม็งมาที่ร้านชำของลุงบุญมา พวกมึงออกมาให้หมด จ่าเฉยตะคอกเสียงดังลั่น กูรู้ว่าพวกมึงซ่องสุมกันทำอะไรอยู่ ลุงบุญมาพยายามจะลุกขึ้นไปเจรจา แต่มีนารั้งแขนไว้ อย่าออกไปลุง มันอันตราย แต่ถ้าเราไม่ออกไป มันต้องพังลานเข้ามาแน่ ลุงบุญมาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือซักนี่กำหมัดแน่น ถ้ามันจะพังก็ให้มันพังเข้ามาเลย เราสู้ตาย จ่าเชยเห็นว่าไม่มีใครยอมออกมา ก็เริ่มสั่งให้ลูกน้องบุกเข้าไปลาน แต่ก่อนที่ลูกน้องจะทันได้ทำอะไร เสียงโทรศัพท์มือถือของจ่าเชยก็ดังขึ้น เขารับสายด้วยท่าทีหงุดหงิด แต่เมื่อฟังปลายสายพูดได้ไม่กี่คำ สีหน้าของจ่าเชยก็เปลี่ยนไปทันที จากที่เคยบึงตึงก็กลายเป็นซีดเผือด เหงื่อเม็ดโป่งผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ครับท่าน ครับ ผมจะรีบเข้าไปเดี๋ยวนี้ครับจ่าเชยวางสายแล้วหันไปตวาดใส่ลูกน้อง กลับ กลับให้หมดเดี๋ยวนี้ ลูกน้องของจ่าเชยต่างมองหน้ากันอย่างงุนงง แต่ก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่ง พวกเขารีบพากันขึ้นรถขับออกไปจากชุมชนอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความสับสนและความประหลาดใจให้กับมีนาและพวกพ้อง เกิดอะไรขึ้นวะ ศักดิ์พึมพำอย่างไม่เข้าใจ มีนายังคงยืนนิ่งอยู่กับที่ในใจของเธอ เริ่มมีความหวังเล็กๆผุดขึ้นมา หรือว่า หรือว่าข่าวที่นักข่าวจะเปิดโปงมันได้ผลแล้ว ไม่นานนักโทรศัพท์มือถือของมีนาก็สั่นขึ้น เป็นข้อความจากนักข่าวคนนั้น ข่าวออกแล้วนะครับ เปิดทีวีดูได้เลย ทุกคนในร้านชำรีพากันไปเปิดโทรศัพท์ดูไลฟ์สดข่าวภาคค่ำภาพภายหน้าของจ่าเฉยปรากฏขึ้นเต็มจอ พร้อมกับพาดหัวข่าวตัวใหญ่ว่า แฮชะ จ่าตำรวจดังย่านคลองแสนแสบ พัวพันส่วยและอิทธิพลมืด ในข่าวมีการนำเสนอคลิปวิดีโอที่มินนาถ่ายไว้ รวมถึงหลักฐานอื่นๆที่นักข่าวสืบสวนมาได้ มีการสัมภาษณ์ชาวบ้านที่เคยตกเป็นเหยื่อ โดยมีการระบลอหน้าและเฟียปีนสองฝบาย และมีการเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจัง มีนาและทุกคนที่อยู่ในร้านชำต่างมองหน้ากันด้วยความดีใจจนน้ำตาไหล นี่คือสิ่งที่พวกเขาต่อสู้มาตลอดหลายเดือน ในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็ไม่สูญเปล่าเช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องราวของจ่าเฉยกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกรมตำรวจออกมาแถลงข่าวว่าจะตั้งกรรมการส่วนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน และจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจ่าเฉย ถูกสั่งพักราชการทันที และถูกย้ายออกจากพื้นที่ชุมชนริมคลองแสนแสบ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ชาวบ้านต่างออกมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยความโล่งอกและดีใจ พวกเขายกย่องให้มีนาและกลุ่มคนที่ร่วมต่อสู้เป็นฮีโร่ของชุมชน แต่สำหรับมีนาแล้ว เธอยังคงเป็นมีนาคนเดิมหญิงสาวธรรมดาที่รักความยุติธรรม เธอมองออกไปยังคลองแสนแสบที่ยังคงไหลเอื้อยเหมือนเช่นเคย แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมากระทบผิวน้ำเป็นประกายและยิบระยับ แม้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงแล้ว แต่เธอก็รู้ดีว่าปัญหาความยุติธรรมในสังคมมันยังคงมีอยู่ และเธอจะต้องพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง หากวันใดวันหนึ่งมันหวนกลับมารอยแผลเป็นบนคิ้วของเธอยังคงอยู่ แต่มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องหมายของความเจ็บปวดในอดีตอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความมุ่งมั่น คือเครื่องเตือนใจว่า แม้จะเป็นเพียงคนตัวเล็กๆแต่ ถ้าหากมีความสามัคคีและความไม่ยอมแพ้ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ชีวิตในชุมชนริมคลองแสนแสบ เริ่มกลับคืนสู่ความสงบ แต่เป็นความสงบที่แฝงไว้ด้วยความหวังและพลังใจที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ชาวบ้านที่เคยหวาดกลัว และก้มหน้ารับชะตากรรมเริ่มกล้าที่จะเงยหน้าและส่งเสียงของตนเองมากขึ้น พวกเขารู้แล้วว่าการนิ่งเฉยไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ร้านชำของลุงบุญมากลับมาคึกคักอีกครั้ง กลายเป็นศูนย์รวมของผู้คนที่มาแลกเปลี่ยนข่าวสารและความคิดเห็น ลุงบุญมาเอง ก็ดูสดชื่นขึ้น ใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้มและความภาคภูมิใจในตัว มีนาและคนหนุ่มสาวในชุมชนสวนสะกดหลังจากผ่านเหตุการณ์ระทึกขวัญมาด้วยกัน เขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่และสุขุมรอบคอบมากขึ้น เขาอาสาเป็นแกนนำในการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัคร เพื่อดูแลความปลอดภัยและสอดส่องปัญหาต่างๆในชุมชน ป้องกันไม่ใครต้องมาถูกข่มเหงรังแก มีนายังคงช่วยแม่ขายอาหารตามสั่งเหมือนเดิม แต่แววตาของเธอเปลี่ยนไป มันเต็มไปด้วยความมั่นใจและความเด็ดเดี่ยว ผู้คนในตลาดต่างให้ความเคารพและชื่นชมเธอ บางครั้งก็มีชาวบ้านจากชุมชนอื่นที่ทราบข่าวแวะเวียนมาขอคำปรึกษาจากเธอ เรื่องการต่อสู้กับความไม่เป็นธรรม แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและอิทธิพล มืดมันยังฝังรากลึกอยู่ในสังคม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนริมคลองแสนแสบ มันได้จุดประกายความหวัง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน อีกมากมายไม่กี่เดือนต่อมา มีข่าวออกมาว่าจ่าเฉยถูกไล่ออกจากราชการ และกำลังถูกดำเนินคดีในหลายข้อหา แม้ว่ากระบวนการยุติธรรมอาจจะยังอีกยาวไกล แต่สำหรับชาวบ้านริมคลองแสนแสบแล้ว นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า มีนานั่งอยู่ที่ท่าน้ำเก่าเจ้าท้ายตลาดคนเดียว เธอมองดูเด็กๆในชุมชนกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องไปทั่วคุ้งน้ำ มันเป็นภาพที่ทำให้หัวใจของเธอพองโต ลุงบุญมาเดินถือแก้วน้ำเย็นๆมาส่งให้เธอ คิดอะไรอยู่ล่ะมีนา มีนายิ้ม ก็มองดูพวกเด็กๆนะคะ ลุงเห็นพวกเขามีความสุข หนูก็ดีใจ มันเป็นเพราะพวกเธอนั่นแหละ ที่ทำให้ชุมชนของเรามันน่าอยู่ขึ้น ลุงบุญมาพูดพลางตบไหล่มีนาเบา ลุงภูมิใจในตัวพวกเธอจริงๆ พวกเราก็แค่ทำในสิ่งที่ควรทำเท่านั้นเองค่ะลุง มีนาตอบอย่างถ่อมตัว ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยเรา ทั้งสองคนนั่งมองดูสายน้ำที่ไหลเอื้ออยู่ครู่ใหญ่ ความเงียบเข้าปกคลุม แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ แล้วคิดว่าจะทำอะไรต่อไปละ ลุงบุญมาถามขึ้นทำลายความเงียบ มีนาหันมายิ้มให้ลุงบุญมาอีกครั้ง แววตาของเธอเป็นประกาย หนูก็คงอยู่ที่นี่แหละค่ะ ลุงช่วยแม่ขายของ ดูแลชุมชนของเราต่อไป แล้วก็